ถนนเส้นเนินสูงใกล้ปั๊มบางจากค่ะ ลองจอดแวะชิมก๋วยเตี๋ยวไก่เจ๊แพทค่ะ เต็มอิ่มด้วยรสชาติที่ให้ลูกค้าตักเติมแบบไม่อั้น ด้วยความคิดของคุณแพทค่ะ ว่าจะให้ผู้ที่ทำงานรายวัน แล้วก็ผู้ที่มีรายได้ไม่มากเนี่ย ได้กินอาหารที่อิ่มในจำนวนที่ต้องการค่ะ โดยคิดว่าก๋วยเตี๋ยวไก่เป็นอาหารที่รับประทานได้ทุกวัยนะคะ เติมได้ตามที่ทางร้านตั้งใจโดยคัดสรรคุณภาพของเนื้อไก่ที่ส่งตรงจากโรงงานค่ะ ทางร้านมีไก่ฉีกเนื้อนุ่มค่ะ แล้วก็มีเนื้อปีกบนของไก่รวมถึงตีนไก่นะคะ ในหนึ่งชาม จากนั้นลูกค้าก็สามารถเลือกเติมได้ทั้งเลือด ข้อไก่ แล้วก็คอไก่ ที่ทางร้านเตรียมให้ลูกค้าได้ตักตามต้องการอีกด้วย ก่อนรับประทานเติมเครื่องด้วยพริกผัด แล้วก็ทางร้านเนี่ยทำเองนะคะ พร้อมทั้งยังมีพริกน้ำส้ม ทำให้รสชาติก๋วยเตี๋ยวจัดจ้านแล้วก็กลมกล่อมเลยทีเดียวค่ะ
ตอนนี้ที่ร้านเรามีก๋วยเตี๋ยวเป็นไก่มะระค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีข้าวกะเพรานะคะ เป็นกะเพราหมูกรอบกะเพราหมูสับกะเพราไก่ค่ะ หลักๆเลยค่ะลูกค้า
ค่ะ
ไก่เราต้องเลือกแหล่งก่อนนะคะ เลือกแหล่งก่อนว่า แล้วก็เลือกเลือกแหล่งที่มาของไก่ว่าสดสะอาดหรือเปล่า แล้วก็เราจะไปเลือกเองโดยจำนวนน่องเราจะไปเลือกเองให้เท่าๆกัน
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ ให้ได้แบบว่าน่องนี้เท่านี้น่องนี้เท่านี้ให้เท่าๆกันค่ะสูตรน้ำซุปเราจะเป็นน้ำซุปที่เราชอบ
คะ
ส่วนตัวเราไม่ชอบกินหวานอ่า
อา
เราก็จะปรุงในตามแบบที่เราชอบเลยค่ะ จะในเท่าปริมาณที่เท่ากันทุกๆวันค่ะ
ค่ะ
เราจะทำเป็นทำเป็นหม้อไว้อะค่ะ
อืม
ตัวตัวน้ำปรุงอะค่ะ เราจะทำเป็นหม้อไว้ค่ะ ไก่ฉีกเราจะตุ๋น จะตุ๋นลงไปในหม้อน้ำซุปพร้อมกับน่องไก่และขาไก่ค่ะ
อืม
พอมันเปื่อยได้ที่เราก็จะช้อนขึ้นมา แล้วเราก็จะไปทุบ แล้วก็เราจะมาฉีกอีกทีค่ะ
อืม ให้ลูกค้าแบบจุก ๆ ไปเลย
ใช่
หนึ่งชาม
ค่ะ
ห้าสิบ บาท ใช่ไหมคะ?
ใช่ค่ะ หนึ่งชาม ห้าสิบ บาท จะเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาท เป็นชามธรรมดาค่ะแล้วก็พิเศษจะเป็น
อืม
หกสิบ บาทค่ะ แต่ลูกค้าสามารถเติมข้อ เติมคอ เติมเลือดได้ตลอดเลยค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดไม่อิ่มเติมเส้นได้เพิ่มเลยค่ะ
ค่ะ ที่นี่มีผักด้วย
ใช่ค่ะ มีผักสด มีมะระ เอ่อ มีมะระซอย แล้วก็มีถั่วงอกค่ะ มีโหระพาเป็นหลักค่ะ
อืม ตอนนี้ลูกค้ามารับประทานได้ช่วงเวลาไหนยังไงบ้างคะ?
ตั้งแต่ แปดโมงเป็นต้นไปค่ะ จนถึง สามโมงเย็นค่ะ
มีวันหยุดไหมคะแพท?
ไม่มีวันหยุดค่ะ
ค่ะยังไงโทรถามแม่ค้าก่อนได้
ค่ะ ได้ค่ะ ยังไงโทรถามแม่ค้าได้นะคะ โดยเบอร์ที่ ศูนย์เก้าห้า ค่ะ หกศูนย์สาม สองสองหกหก ค่ะ สามารถ อ่า จองที่นั่งได้ค่ะ ถ้าเกิดมาเป็นกรุ๊ปนะคะ <chuckles> ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะแพท สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผ่านมาแถวเนินสูงติดปั๊มบางจากเนี่ยนะคะ ขอเชิญชิมก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่คุณแพทค่ะ ลองแวะชิมก๋วยเตี๋ยวรสชาติแบบอร่อยแบบนี้นะคะ ทางร้านยังมีเมนูข้าวค่ะ ซึ่งใช้ข้าวหอมมะลิอย่างดี ราดด้วยผัดกะเพราหมูกรอบนะคะ ชิ้นโตกรอบเลยทีเดียวค่ะ รวมทั้งหมูสับ หรือจะเป็นข้าวผัดโบราณนะคะ แบบที่หลายๆคนไม่ได้รับประทานนานแล้ว ที่ร้านนี้ก็มีอีกด้วยร้านเปิดให้บริการทุกวันค่ะ ตั้งแต่ แปดนาฬิกา พร้อมให้คุณรับประทานก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่เจ๊แพท รวมทั้งข้าวตามสั่ง ร้านเนี่ยตั้งอยู่ติดปั๊มบางจากบริเวณแถวเนินสูงตรงนี้เองค่ะ